สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำโจทย์เกี่ยวกับ รูปทรงเรขาคณิตสามมิตินะครับ โจทย์นะครับเป็นรูปเป็นเกี่ยวกับ รูปทรงทรงกลมที่มี ลูกบาศก์แนบในนะครับ เรามาดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์บอกว่านะครับ มีลูกบาศก์นะครับแนบในทรงกลมที่มีรัศมีแปด โดยที่ มีทรงกลมเล็กนะครับแนบในในทรงกลม รูปใหญ่นะครับโดยที่ ผิวด้านหนึ่งนะครับของทรงกลมรูปเล็กนะครับ สัมผัส กับลูกบาศก์นะครับและผิวอีกด้านหนึ่งนะครับสัมผัสกับทรงกลมรูปใหญ่นะครับ เขาบอกว่า ค่าที่มากที่สุดของอัตราส่วน ของปริมาตรของทรงกลมรูปเล็กนะครับต่อปริมาตรของทรงกลมรูปใหญ่นะครับสามารถเขียนอยู่ในรูปของ a ลบ root b ส่วนสามสิบหกนะครับ โดยที่ a และ b นะครับเป็นจำนวนเต็มบวก ให้หาผลคูณ a คูณ b นะครับ ให้หาผลคูณ ab โอเค อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ทรงกลมรูปเล็กนะครับที่แนบใน วงกลมนะครับอยู่ตรงไหนนะครับเขาบอกว่า อยู่ที่ด้านหนึ่งนะครับด้านหนึ่งก็คือสัมผัสกับ ตรงนี้คิวบ์แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือสัมผัสกับสเฟียร์ที่ใหญ่กว่า แสดงว่าทรงกลมนั้นนะครับก็อยู่ ตรงนี้นี่เอง โอเค แสดงว่าทรงกลมทรงกลมรูปเล็กนะครับก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามากำหนดกันก่อนเนาะ อ่ากำหนดตัวแปรก่อน ให้ วี หนึ่ง นะครับแทนปริมาตรของทรงกลมทรงเล็กนะวงรูปเล็กนะครับ อ่า แล้วก็ วี สอง นะครับ แทนปริมาตรของทรงกลมลูกใหญ่นะครับ แล้วก็ให้ R เล็กนะครับแทนรัศมีของทรงกลมลูกเล็กนะครับ ก็ R ใหญ่นะครับแทนรัศมีทรงกลมลูกใหญ่เนาะ โอเค ทีนี้จากโจทย์นะครับ ก็จะได้ว่าอัตราส่วนเนาะ อัตราส่วนของทรงกลมเล็กกับทรงกลมใหญ่ โอเค ก็คือ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง ก็จะเท่ากับ สี่ส่วนสาม เนาะ สูตรปริมาตรของทรงกลมก็จะเป็น สี่ส่วนสาม พาย r เล็กกำลังสาม ส่วนด้วย สี่ส่วนสาม พาย r ใหญ่กำลังสามเนาะ อันนี้ก็จะได้เป็น สี่ส่วนสามกับสี่ส่วนสามตัดกันไปนะครับ พายกับพายก็ตัดกันไปนะครับ ก็จะเหลือเป็น r เล็กกำลังสามส่วน r ใหญ่กำลังสาม นี่ก็คิดออกมานะครับ ดึงกำลังสามออกมา ก็จะได้อันนี้ ทีนี้นะครับ โจทย์เขาบอกมาว่า r ใหญ่นะครับ คือแปดนะครับ เราจะแทนแปดตรงนี้นะครับ แทน r ใหญ่ตรงนี้เป็นแปดเนาะ อ่ะ ตรงนี้ก็เท่ากับ r เล็กส่วนแปดกำลังสามนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะไปตอนนี้นะครับ อ่า อัตราส่วนของ วี หนึ่ง กับ วี สอง ของเรานะครับ เราจะได้ว่าเป็น r เล็กส่วนแปดนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนะครับ อยู่กำลังสามนะครับ เราขาดค่าของ r เล็กไปนะครับ ก็คือรัศมีของทรงกลมลูกเล็กนะครับ ถ้าเราทราบค่านี้นะครับ เราก็จะสามารถจัดรูปของตัวนี้นะครับ ให้อยู่ในเทอมของตัวนี้ได้ โอเค ทีนี้นะครับ เราจะไปหา r เล็กกันนะครับ โอเค ทีนี้มาดู r เล็กนะครับ r เล็กนะครับ ก็คือ ตรงนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็คือ สอง อาร์ ทีนี้เราจะหา r เล็กได้ยังไงนะ โอเค สังเกตตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นจุดศูนย์กลางของทรงกลมใหญ่เนาะ ลากขึ้นไปที่ P ตรงนี้เท่ากับแปด โอเค ก็จะได้ว่าถ้าแปดนะครับ ลบกับส่วนตรงนี้ มันก็จะได้ส่วนตรงนี้เนาะ ซึ่งส่วนตรงนี้นะครับ เอาไปหารสองนะครับ เราก็จะได้ r นั่นเอง จะกำหนดให้ส่วนตรงนี้นะครับ มีความยาวเท่ากับ b เราก็จะได้ว่า r เท่ากับแปดเนาะ ก็คือความยาวของรัศมี ลบกับ b แล้วก็มันก็จะได้ความยาวตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เอามาหารสองอีกที โอเค ส่วนสองเนาะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ลบ b ส่วนสอง โอเค พอได้ สี่ลบ b ส่วนสองนะครับ r ของเราก็คือ สี่ลบ b ส่วนสอง ทีนี้ลองสังเกตตรงนี้นะครับ ให้ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางเนาะ พิจารณาตรงนี้นะครับ เอ็ม โอ กับ ซี ดี เนี่ย มันเป็นครึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งของครึ่งแรกกันนะครับ ถ้าตรงนี้ยาว B นะครับ ตรงนี้ก็ต้องยาว สอง บี โอเค โอเค แสดงว่าลูกบาศก์นี้นะครับ เป็นลูกบาศก์ที่มีความยาวด้านเท่ากับ สอง บี นั่นเอง ซึ่งเราจะกำหนด สอง บี นี้นะครับ ให้เท่ากับ A โอเค เพื่อให้มันเรียกง่ายเนาะ มีด้านนะครับ ยาวเท่ากับ A หรือว่า สอง บี โอเค ก็คือเป็นชื่อเรียกอันเดียวกันนะครับ ทีนี้เนี่ย มีด้านยาวกับ จะมีด้านยาวเท่ากับ A ใช่ไหมครับ แสดงว่าตรงนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ A ด้วยเนาะ เพราะลูกบาศก์ก็คือมีความยาวด้านเท่ากัน ตรงนี้ก็คือด้านทุกด้านก็จะย่อมมีค่าเท่ากับ A ด้วยเหมือนกัน ถ้าตรงนี้นะครับ เป็น A นะครับ แล้วก็ตรง ตรงนี้เป็น A นะครับ เส้นทะแยงมุมตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นที่แบ่งครึ่งมุมเนาะ แสดงว่าตรงนี้เป็น สี่สิบห้า องศา ตรงนี้ สี่สิบห้า องศานะครับ ตรงนี้ก็ย่อมมีความยาวเท่ากับ อ่า รูท สอง เอ นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ พิจารณาที่จุดศูนย์กลางของทรงกลมลูกใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ทรงกลมลูกใหญ่นะครับ ตรงนี้เนาะ กับตรงนี้เราจะได้ว่าอันนี้เนี่ยเท่ากับ สอง อาร์ หรือก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบหก โอเค ทีนี้นะครับ เราจะมาพิจารณาสามเหลี่ยม เอ ซี ดี เนาะ พิจารณาสามเหลี่ยม เอ ซี ดี นะ สามเหลี่ยม เอ ซี ดี นะครับ เราทราบความยาวด้านนะครับ ก็คือตรงนี้ยาว สิบหก ตรงนี้ยาว A แล้วก็ตรงนี้ยาวรูท สอง เอ นะครับ เนื่องจากตรงนี้นะครับ กับตรงนี้เนาะ ตั้งฉากกัน เนื่องจากเป็นลูกบาศก์เนาะ แสดงว่าเราสามารถใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้นะครับ ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง เพื่อที่จะเราจะเอามาหาค่า A นะครับ อ่ะ เราก็จะได้ว่า เดี๋ยวขอคิดตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็จะได้ตรงนี้นะ ทดนะ ทดอันนี้ A กำลังสอง บวก รูท สอง เอ กำลังสอง สิบหกกำลังสอง ขอคิด คิดออกมานะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น อ่าเราก็ได้ออกมานะครับว่า a ของเรานะครับเท่ากับ สิบหก ส่วนรูทสามนะครับ อืม a เท่ากับ สิบหก ส่วนรูทสามนะครับ ซึ่ง a เนาะ a เท่ากับ สอง บี โอเค ก็จะได้เป็น สอง บี เท่ากับ สิบหก ส่วนรูทสาม เราต้องการ b ส่วนสองเนาะ ก็หารด้วยสี่ก็เป็น b ส่วนสอง ก็เป็น อ่า เราก็จะได้ว่านะครับ b ส่วนสองนะครับ ก็จะเท่ากับ สี่ ส่วนรูทสามนะครับ อ่ะ นี้ก็จะได้เป็น สี่ ลบ สี่ ส่วนรูทสาม โอเค ทีนี้นะครับ เราทราบแล้วนะครับว่าค่า r เล็กก็คือ สี่ ลบ สี่ ส่วนรูทสาม โอเค เอาไปแทนเลยทีนี้ อ่า เป็น สี่ นี้ตัดได้นะครับ ก็จะเป็น แล้วก็เป็น โอเค สูตรกำลังสามนะครับ ก็จะได้เป็น ห้ากำลังสามลบสาม ห้ากำลังสองหลัง สาม นี่นะครับ ก็จะได้เป็น คิดเลขตรงนี้ก่อนเนาะ ก็เป็น ลบเก้าลบหนึ่งเป็นลบสิบ สามบวกสามเป็นหก แล้วก็ตัดได้อีกนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น โอเค ทีนี้นะครับเรามาดูกันนะว่ามัน โอเค ส่วนยังไม่เป็น สามสิบหก เนาะ โอเค อันนี้สังเกตนะครับ ถ้าเกิดคูณ รูทสามตั้งแต่ส่วนนะครับ ก็จะได้เป็น สามสิบหก นะครับ ก็คูณ รูทสามส่วนรูทสามนะครับ ไปก็จะได้เป็น อ่า โอเค แต่ ตรงนี้ดูว่าได้ยัง เป็น a ลบ root b เนาะ อันนี้ยังเป็น a ลบอะไรอยู่ ต้องย้ายห้าเข้าไปด้านในก็เป็น โอเค โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะได้มาแล้วนะครับว่า a ของเรานะครับ มีค่าเท่ากับ เก้า b เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง ซึ่ง ตรงตามเงื่อนไขทุกอย่างเนาะ ก็คือ ab เป็นจำนวนเต็มบวก ทีนี้ให้หา a คูณ b โอเค ดังนั้น a คูณ b จะเท่ากับ เก้าคูณเจ็ดสิบห้า นะครับ เท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองครับ โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ